โอเค ก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ CrosMix และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราอยู่ในส่วนของ map Attack on Titan Revolution กันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนทุกคนนะครับฆ่าไททันฉบับมือโปรกัน ก็คลิปเมื่อ ห้า เดือนที่แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าคลิปนั้นอ่ะมันเป็นการฆ่าที่แบบว่า basic เกินไปอ่ะผมก็เลยมีความคิดที่ว่ามาทำคลิปใหม่ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไปเล่นมาก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมี skill ในการฆ่าไททันเนี่ยเพิ่มขึ้นมาด้วย ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันทักษะหรือว่า trick ต่างๆเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้เพิ่มเติมกันอ่ะสำหรับคลิปเก่าเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูได้นะ แต่ผมคิดว่าไม่ดีกว่า ดูคลิปนี้เนี่ยแหละจบๆไป ก็ก่อนที่จะไปรับชมกันครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของ Equipment กันก่อนในส่วนของหมวดหมู่อัปเกรดนะครับอัปเกรดเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคือยังไงทุกคนเนี่ยก็ต้องมาอัพอยู่แล้วนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนจากคำว่า pot นะครับมาเป็นเกรด rank S แทนแล้วอ่ะก็จะมีเป็น rank B rank A rank S อะไรอย่างนี้ไปนะครับก็เกรดที่สูงที่สุดเนี่ยก็จะเป็น rank S เนาะ speed นะครับเมื่อเราอัพไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้การที่เราพุ่งแก๊สเนี่ยมันก็จะพุ่งไวขึ้นนะครับเวลาเราบินอะไรเงี้ยมันก็จะบินได้ไวขึ้นนะครับยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งบินเร็วขึ้นนะครับต่อมานะครับอันนี้อันนี้เนี่ยจะเป็นค่าความคงทนของดาบนะครับก็เวลาเราฟันคอไททันเนี่ยมันก็จะทำให้ดาบของเราเนี่ยพังช้าลงเนาะมันก็จะเป็นค่าความคงทนของดาบนั่นแหละอ่ะจะทำให้ดาบของเราเนี่ยถึกขึ้นเวลาฟันไททันเนี่ยดาบมันก็จะพังช้าลงอันต่อมานะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของโอกาสติดคิก็ถ้าเราอัพเยอะเนี่ยก็จะมีโอกาสที่ฟันไททันเนี่ยจะมีโอกาสติดคินะครับต่อมานะครับ cri damage นะครับ cri damage เนี่ยถ้าเราอัพไปเยอะนะครับเปอร์เซ็นต์ในการติดคิเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปด้วยนะครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ control นะครับก็อันนี้เนี่ยถ้าเราอัพไปเยอะๆก็จะทำให้เราเนี่ยควบคุมเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติได้ง่ายขึ้นนะครับอันต่อมานะครับ damage damage ก็ตรงตามตัวเลยยิ่งเราอัพเยอะนะครับ damage ที่เราฟันโดนไททันเนี่ยก็จะแรงขึ้นไปด้วยต่อมานะครับแก๊สแก๊สเนี่ยถ้าเราอัพไปนะครับจะทำให้เราเนี่ยบรรจุแก๊สนะครับได้เยอะขึ้นก็จะทำให้เราเนี่ยบินได้นานขึ้นนั่นเองต่อมานะครับอันสุดท้ายอันนี้เนี่ยถ้าเราอัพไปนะครับจะทำให้เราเนี่ยยิงสลิงได้ไกลขึ้นนะครับตัดภาพเข้ามากันในเกมนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะสอนตั้งแต่ขั้น basic ไปเลยพื้นฐานไปเลยนะครับก็ตัวเกมเนี่ยก็เวลาเราจะขยับตัวนะครับปุ่ม A S D แล้วก็ W นะครับเป็นการขยับตัวเนาะแล้วก็จะมีเป็นปุ่ม Q กับปุ่ม E นะครับที่เอาไว้ยิงเป็นสลิงนะครับ นี่อย่างนี้เลยคราวนี้ต้องขอบอกก่อนเลยว่าปุ่มที่สำคัญที่จะมาสอนกันเนี่ยก็คือปุ่ม A S D อ่ะสามปุ่มเนี่ยที่ผมอยากจะมาสอนทุกคนเนี่ยเป็น trick สำคัญเลยในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำได้เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยฆ่าไททันได้ง่ายขึ้นมากๆก็ทั้งสามปุ่มนี้นะครับ A S D เนี่ยอยากให้จำขึ้นใจเลยว่า ไม่ว่าคุณจะฟันโดนไททันหรือว่าไม่โดนเนี่ยให้กดปุ่มใดปุ่มหนึ่งเนี่ยทุกครั้งตอนที่เราทำพลาดหรือว่าฟันไททันได้อ่าอันนี้คือ trick เลยจำไว้ขึ้นใจเลยว่าฟันโดนหรือไม่โดนให้กดสามปุ่มเนี่ยปุ่มใดปุ่มหนึ่งเนี่ยออกมาทุกครั้ง ก็ถ้าเรากดปุ่ม A เนี่ยเบิ้ลไปสองครั้งนะครับจะเป็นการเด้งไปทางด้านซ้ายนะครับนี่อย่างนี้เลยอ่ะส่วนปุ่ม D เนี่ยถ้าเรากดสองครั้งก็จะเป็นการเด้งไปด้านขวา ส่วนปุ่ม S เนี่ยถ้าเรากดคลิกสองครั้งนะครับก็จะเด้งกลับไปข้างหลังนั่นเองอ่ะรูปแบบของมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาที่เราบินเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่กดไปแล้วก็กด S นี่เด้งอย่างนี้ฟึบอ่าเด้งซ้ายแล้วก็เด้งขวาเนี่ยทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยตั้งหลักในการฆ่าไททันได้อ่ะที่ผมบอกไปเนี่ยว่าไม่ว่าจะฟันโดนหรือว่าไม่โดนเนี่ยอยากให้กดทุกรอบเนี่ยเพราะว่าเวลาเราฟันวืดเนี่ยแล้วเรากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งเด้งออกมาเนี่ยจะทำให้เรานะครับตั้งหลักในการฆ่าไททันตัวต่อไปได้ หรือว่าฆ่าซ้ำแบบว่าเราฟันพลาดปุ๊บเรากดเด้งออกมาแล้วก็คือเอาง่ายๆว่ามันจะทำให้เรามีจังหวะในการฆ่าไททันได้นะครับอืมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันสักหน่อยก็แล้วกันในเมื่อผมสอนคุณผู้ชมมาแล้วเราจะทำให้ดูนะครับ ฟันเด้งออกอ่าฟันฟึบฟันวืดก็เด้งออกมา แล้วก็ฟันไปใหม่อีกรอบเห็นไหมเวลาเราเด้งตัวออกมาแล้วจะทำให้เราเนี่ยตั้งหลักในการฆ่าไททันตัวต่อไปได้เฟิบโอ้ยโดนจับเฟิบเฟิบชึบตั้งหลักเด้ง ยิง ฟันไปวืดก็เด้งออกมา นี่เห็นไหมโหเห็นภาพชัดไหมคุณผู้ชม คือถ้าเราฟันวืดหรือว่าฟันโดนเนี่ย ต้องกดออกมามันจะทำให้เราเนี่ยมีจังหวะในการฆ่าไททันได้นะครับ โป๊ะเนี่ยเห็นไหมชิวๆก็อย่างที่บอกนะครับ จะกดปุ่มไหนก็ได้เนาะ A S D สามปุ่มเนี่ย แต่ส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบกดปุ่ม S ซะมากกว่าอ่ะกดจะบอกอีกทีเผื่อพูดไม่ชัดให้กด double นะครับ ทั้งสามปุ่มเนี่ยปุ่มใดปุ่มหนึ่งเนี่ยให้กด double นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นการเด้งนี่นะดูฟันโป๊ะเด้งออกมานี่ แบบนี้เลย ก็เอาแล้วแต่ถนัดนะครับว่าจะเด้งซ้ายเด้งขวาก็แล้วแต่คุณผู้ชมก็แล้วกัน ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเด้งไปข้างหลังมากกว่า นี่แล้วก็เด้งออกมา แล้วก็ฟันแล้วก็เด้งอ่ะเชิบคราวนี้เดี๋ยวจะมาสอนอีกแบบหนึ่งก็คือปุ่ม W กับปุ่ม S นะครับนี่ถ้ากดไปนี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้ คือจะกดได้แค่ตอนยิงสลิงนะครับ ถึงมันจะโค้งอย่างนี้นะนี่ถ้าเรากดปุ่ม W เนี่ยมันก็จะเป็นการโค้งไปนะครับ ถ้ากดปุ่ม S เนี่ยก็จะเป็นการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรโรยตัวลงมาอ่ะยิงสลิงแล้วก็ค่อยๆเนี่ยนะค่อยๆ landing ลงมานี่มันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะซึ่งตรงเนี้ยมันจะช่วยให้คุณผู้ชมเนี่ยฆ่าไททันได้แบบง่ายๆอีกขั้นหนึ่งคือเวลาเราไปฆ่าไททันใช่ปะไททันเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร body ขนาดตัวเนี่ยที่ต่างกัน แล้วก็เวลาเรายิงสลิงไปเนี่ยบางทีมันอาจจะสูงเกิน หรือว่าต่ำเกินเนี่ยเราก็ใช้ปุ่ม W หรือปุ่ม S เนี่ยในการ control ที่จะแบบว่าให้ไปฟันโดนตรงคอได้แบบง่ายๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมหาไททันแป๊บนึงเดี๋ยวจะฟันให้ดูนะครับนี่สมมุติว่าตัวเนี้ยเนี่ยตัวมันเล็กใช่ไหมแล้วก็ฟึบโป๊ะเห็นไหมคือผมกดควบคุมปุ่ม W กับ S ไปด้วยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ย ฟันโดนแบบง่ายๆอ่ะเห็นไหมโค้งมาแล้วก็ฟันได้เลย นี่เห็นไหม ปึ๊บโป๊ะเห็นไหม <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมจะเห็นภาพชัดหรือเปล่า ก็ลองกอคลิปดูเอาก็แล้วกัน เนี่ย คือมันมันกดแค่นิดหน่อยครับ ให้มันโดนตรงคอไททันนะครับ เนี่ย เห็นไหม ปึ๊บโป๊ะโอ๊ยไม่โดนปึ๊บโป๊ะเข้าไป นี่ไงเห็นไหมจิ้มจิ้มแล้วก็จิ้ม ฝึกไว้นะครับ ปุ่ม W กับ S เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน ก็ฝึกกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับทริคนี้ในการที่กด พวก เอ เอส ดี นะครับ กด double เนาะก็จะเป็นแบบนี้ นี่กด A กด D กด S กด double ออกมา ส่วนเวลาตอนบินเนี่ยก็จะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือตอนบินให้กด ยิงสลิงไปแล้วกดตัว W ไว้ด้วยนะครับ จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยมันโค้งเนาะอ่ะมันจะทำให้เราเนี่ยบินได้ต่อเนื่องนะครับ โป๊ะฟันเวิร์ด โชะเข้าไปเด้งออกมา อืม ปึ๊บเห็นไหมเนี่ยพอทำจนชินแล้วนะครับ มันก็จะเป็นแบบผมเนี่ยแหละ เนี่ยฟันปุ๊บง่ายๆเลย คือบางทีเราก็ไม่ต้องแบบว่าเด้งบ่อยก็ได้ ถ้าทำจนชินอ่ะนะ เนี่ยเห็นไหมฟันปุ๊บไปตัวต่อไปได้เลย ง่ายๆบอกเลยคุณผู้ชมถ้าทำเป็นเนี่ยฟันไป ยิงไปปุ๊บก็กด S ลงมาเนี่ยตัวมันเล็กก็กดมาปุ๊บเห็นไหม เด้งตัวออกฟันเด้งออก ฟันเนี่ย พยายามควบคุมจนชินครับแต่มันก็ทำได้แบบผม นี่เดี๋ยวดูวิปริตตัวนี้นะปึ๊บยิงไป landing โป๊ะอ่าเป็นไง ชิวๆคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมของผมเนี่ยทำได้ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันว่าไอไททันที่มันไล่ฆ่าเราเนี่ยแต่ละตัวนะครับมันมีรูปแบบการโจมตีหรือว่าวิธีการฆ่าของมันเนี่ยต้องฆ่ายังไงกันบ้างอ่ะไททันณตอนนี้นะที่มีอยู่ในเกมนะครับแต่ละรูปแบบเนี่ยมีทั้งหมดสามรูปแบบนะก็คือไททันปกติ ตัวที่สองเนี่ยจะเป็นไททันวิปริตที่มันยืนได้นะครับที่มันยืนเหมือนกับไททันปกตินั่นแหละตัวต่อไปตัวที่สามจะเป็นไททันวิปริตที่มันคลานนะครับอืมตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็มีแค่นี้นะครับในอนาคตก็อาจจะมีเพิ่มมาอ่าแต่ณปัจจุบันนะตอนนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยก็มีแค่นี้ส่วนแต่ละตัวเนี่ยฆ่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่แบบแรกกันเลยก็คือไททันปกติไททันปกติเนี่ยมันจะ ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับเราสักเท่าไหร่มันจะช้านะครับนี่มันจะเชื่องช้ามากๆก็คือเราฆ่ามันได้แบบง่ายๆแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีขนาด body ที่แตกต่างกันก็จากที่ผมลองฆ่ามานะก็คือไอ้ body ที่มันแบบว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะฆ่ายากนิดนึงก็คือตัวมันใหญ่ไงเราเลยอ้อมไปฟันยากนิดนึงนะครับส่วนตัวเล็กที่มันเป็น body แบบผอมๆเนี่ยอันเนี้ยฟันง่าย ตัวต่อมานะครับจะเป็นไททันวิปริตที่มันวิ่งสองขานะครับไททันพวกนี้เนี่ยมันจะวิ่งไวนะครับแล้วก็จะชาร์จเข้าหาเราเนี่ยไวมากๆส่วนวิธีการฆ่าเนี่ยก็ฆ่าเหมือนกับพวกตัวปกติเลยอ่าแค่มันต่างกันแค่มันวิ่งไวแค่นั้นเองนะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือการตอบสนองของมันเนี่ยจะไวกว่าไททันปกตินิดนึงนะครับ เนี่ยวิธีการฆ่าก็ฆ่าเหมือนกันเลยเนี่ยอ้อมไปแล้วก็ฆ่า ต่อมานะครับตัวที่มันเป็นรูปแบบที่สามนะครับก็คือไททันแบบคานนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่น่ารำคาญมากน่ารำคาญตรงที่ว่าตอนเราจะเข้าไปฟันมันเนี่ยมันจะชอบมากระโดดงับเรานะครับบางทีเราก็เดาใจมันไม่ค่อยถูกหรอกต้องรอให้มันกระโดดก่อนแล้วค่อยไปฆ่านะครับ คือไอไททันตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่าบางตัวนะบางตัวเวลาเราจะยิงสลิงแล้วเข้าไปฟันมันอ่ะมันจะกระโดดงับเราเลยเว้ยแต่ก็จะมีบางตัวนะครับที่มันเรายิงสลิงไปแล้วเนี่ยมันยังไม่กระโดดนะคือเราต้องไปดูเชิงแล้วก็เดาใจมันนะครับว่ามันจะกระโดดไหมตอนที่เราจะเข้าไปฟันตอนแรกแต่ว่าไอไททันตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ฆ่าง่ายที่สุดแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าตัวเนี่ยมันคานอยู่เราเลยแบบว่ายิงสลิงไปแล้วก็พุ่งไปฟันได้เลยอ่ะมันจึงเป็นตัวที่ ฆ่าง่ายแต่ว่าปั่นประสาทนิดนึงต้องไปเดาใจว่ามันจะกระโดดไหมแค่นั้นเอง นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่ผมสอนให้กับคุณผู้ชมนะครับก็ที่เหลือเนี่ย ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปฝึกกันเอาเองก็แล้วกันเดี๋ยวมันก็จะชินเองก็จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยฆ่าไททันได้แบบง่ายๆนะครับอ่ะทริคต่างๆก็ลองย้อนดูกันเอาเองแล้วกันนะครับตรงไหนไม่เข้าใจก็พิมพ์ถามได้นะครับหรือว่าถ้ามีคำถามที่มันยาวๆเนี่ยก็ทักที่ส่วนตัวมาคุยกันได้นะครับอาจจะตอบช้าหน่อยแต่ก็ตอบแน่นอนก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าข้อมูลไหนผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม